ปีใหม่นี้ดาวอยู่ห้องไปกับทรีลาดพร้าววังหิน
เขา เดอะ ชีบอกเลยว่า
อยู่ที่นี่เดินทางง่ายหากินสะดวกได้เลยว่า
และ เรียก คนที่ซื้อห้องนี้
คือคนที่ IQ 4,500 เพราะแค่คำว่าใช้เงินอย่างฉลาดมันน้อยเกินไปห้องนี้จะเป็นรูปแบบ
5 ซึ่ง
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำโซนครัวและ
1
1 โซนนั่งเล่นในขนาด
มา
29 ตารางเมตรบอกเลยว่าใครอยู่คนเดียวหรืออยู่กับเพื่อนคือสบายแน่นอนแต่งให้อย่างดี
บอก ตก
อย่างไฟติดผนังอันนี้ ชีบอกเลยว่าไม่เหมือนอยู่คอนโดเลย เหมือนได้นอนในห้าง บอกเลยว่าตื่นมาเหมือนตัวเองอยู่ในโซนขายเฟอร์นิเจอร์ในห้าง สวยเหมือนไม่มีจริงเลยทุกคนที่สำคัญเขาก็แถมแอร์ไปให้อีก
และที่
ซึ่งโซนครัวกับโซนห้องน้ำเขาจะอยู่ใกล้กันเลยอากาศเหมือนอยู่บ้านมากซึ่งห้องน้ำที่นี่บอกเลยว่าเขาให้สุขภัณฑ์มาครบ
บรรยากาศ ซึ่ง
ไม่ว่าจะโถสุขภัณฑ์โซน
และ
shower ก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไป1เครื่องไปทั้งหมดนี้ในราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่
ได้
6,000 บาทเดอะทรีลาดพร้าววังหินใกล้
ซึ่ง อยู่
MRT สถานีภาวนาเพียงแค่ 1.6 กิโลเมตรใช้เวลาไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไม่ถึง
และ
10 นาทีที่สำคัญหน้าโครงการก็มีร้านสะดวกซื้อ
และ ใครสนใจต้องทักตอนนี้เลย
เพราะตอนนี้RareCONDO เขามีโปรโมชั่นค่าธรรมเนียมการโอนแล้วเจอกันนะ
ฟรี แล้ว